ดูซิยืมหน่อย เอาไหนดีนะ โอเค อันนี้ก็แล้วกัน There is always the time that you have to decide what to do. That die. That's the building that Da's working right now. Die. Don't tell me this is the reason that you dumped me. ได้เหมือนกัน This is the guy that helped me at the train station. ได้เหมือนกัน That นี่จะใช้ได้เกือบทุกอย่างเลย ยกเว้น whose. I have a friend that house อันนี้ไม่ได้ ต้องเป็น whose house is as large as a castle. Whose แสดงความเป็นเจ้าของ that มันไม่ได้ช่วยอะไร เมื่อมันแทนกันได้หนึ่งอย่างแล้วใช่ไหมแทนได้เกือบทุกตัวยกเว้น whose แล้วก็มันก็สามารถละได้ เป็นตัวเชื่อมที่ละได้ เช่นเราบอกว่าตัวอย่างนี้ I finally found the bag I had lost the other day. แทนได้เลยถ้าใช้ which กับ that ใน adjective clause นะคะ which that ใช้ตรงไหนละได้ อย่างเช่น This is the guy I helped yesterday. ละได้เหมือนกัน เช่นตัวอย่างนี้ Don't tell me this is the reason you dumped me. หรือว่า This is the guy อันนี้ไม่ได้ใช่ไหม helped me มันก็จะแบบ เอ๊ะ มันทำไม the guy แล้วก็ help me ตลก ต้องมี who ด้วย เพราะว่ามันแทนกันถูกไหม This is the guy the guy ทำไม ที่ช่วยฉัน อันนี้ใช้ไม่ได้ เพราะมันใช้ who ตัวเชื่อมถูกไหม อีกอันหนึ่งที่จะใช้ในภาษาเขียนไฮโซ แล้วก็เป็นอะไรที่ไฮโซที่จะรู้เอาไว้นะคะน้องๆ ก็คือว่ามันจะมี verb ใช่ไหมน้องๆก็เรียนมาก็จะรู้ว่า verb บางตัวเนี่ยจะใช้กับ preposition อย่างเช่นตัวหนึ่งตัวอย่างคือ verb ตัวนี้ agree เห็นด้วย เห็นด้วยหรือตกลงเรื่องอะไร agree จะใช้กับ on preposition on และถ้าในเมื่อเรามี preposition เนี่ย แล้วถ้ามันอยู่ในอนุประโยคเราจะทำยังไง ถ้าปกติถ้าน้องๆพูดชิวๆพูดกับเพื่อนพูดกับอะไรเงี้ยไม่ได้เขียนอะไรเงี้ยไม่ได้ไฮโซเนี่ย เอาไว้หลังสุดได้ แต่ถ้ามันไฮโซมันเป็นทางการเนี่ย ก็ควรจะเอาไว้ติดกับคำเชื่อมไอ้พวก when where why how who whom whose which that อะไรเงี้ยควรจะเอาไว้ติดกัน ให้มันดูไฮโซ มีตัวอย่างอันนึง อันนี้ดูโลโซก่อนนะคะ This is the solution which we have Agreed on the solution นี่เป็นหนทางที่เราได้ตกลงกันแล้ว อันนี้ก็ขยายถูกไหมหนทางหรือว่าข้อสรุปที่ทำไมที่เราได้ตกลงกันแล้ว ใช้ which มาเชื่อม have agree on ใช้ต่อกันได้เลย ติดกับ verb ตัวนั้นไปเลย คือใช้เป็นปกติ agree on something ก็ใช้ติดกันไปเลย แต่ถ้าจะให้ดูไฮโซนะคะน้องๆ น้องๆก็จะบอกว่า this is the solution เหมือนกันค่ะ ตอนนี้ประโยคหลักเหมือนกัน on which เห็นไหมไฮโซขึ้นมาเลยนะคะน้องๆ we have agreed เป็น solution เป็นหนทางข้อสรุปที่ทำไมที่เราได้ตกลงกันไว้เหมือนกัน ขยายเหมือนกันได้เลย แต่ว่าเอา prepo มาไว้ข้างหน้าไฮโซค่ะน้องๆ เพิ่มความไฮโซขึ้นมาอลังการมากๆ ตอนแรกๆพี่ก็ไม่ชินนะคะน้องๆ เพราะว่ามันตลกอ่ะ คือเหมือนกับว่าเวลาเราใช้พูดเนี่ย verb มันก็จะติดกับ preposition ตัวนั้นใช่ไหมโอ้ I agree on this project อยู่ดีเราก็จะพูดมาเป็นเขาเรียกว่าไง natural อย่างนั้นนะคะน้องๆ เหมือนแบบเป็นธรรมชาติพูดออกมามันจะติดกัน verb ที่มันมี prepo เนี่ยใช้ติดกัน แล้วอยู่ดีจะมาให้แบบเอามาไว้ข้างหน้าตัวเชื่อมอ่ะ มันแปลกๆ มันเหวอเหวออ่ะ แต่แบบถ้าเวลาเขียนเนี่ยเราก็จะมีเวลาไตร่ตรองใช่ไหมแล้วเพื่อความไฮโซและเพื่อคะแนนเนี่ยนะน้องๆ เราก็จะพยายามลากมันไปไว้ข้างหน้าตัวเชื่อมค่ะน้องๆ เชื่อพี่ได้ว่าถ้าน้องเรียนมหาลัยเนี่ย น้องๆจะได้เอานี้ไปใช้แน่ๆ ถ้าน้องได้เขียนแบบโปรเจกต์หรือว่าเขียน essay อะไรอย่างเงี้ยจำเอาไว้ใช้นะคะเพราะมันจะดูไฮโซมากๆเลยค่ะ เพราะฉะนั้นจำเอาไว้ว่า adjective clause เนี่ย หน้าที่มันง่ายมากคือขยายนาม น้องมีนามตัวไหนที่นามที่แบบมัน vague มันเขาเรียกว่าไงมันกว้าง มันไม่ชี้เฉพาะเนี่ย เอา clause เข้าไปใส่ เอาอนุประโยคเข้าไปเสริม เอาไปขยายเนี่ย เข้าไป แล้วก็ใช้ตัวเชื่อม when where why how who whom whose which that ตามแต่สถานการณ์ตามแต่ความเหมาะสมของนามตัวนั้นๆ แล้วก็สิ่งที่เรามาเชื่อมในอนุประโยค แล้วก็อย่าลืมถ้ามี preposition เนี่ย จงนำมันเอาไว้ข้างหน้า ถ้าน้องต้องการความไฮโซนะคะน้องๆ